คนสองคนถูกนำตัวออกมาจากนรกยะฮันนัม อัลลอฮ์ถามคนทั้งสองว่า นรกเป็นอย่างไรบ้าง พวกเจ้าสามารถใช้คำใด อธิบายความทุกข์ทรมานในยะฮันนัมได้ไหม พวกเขาทั้งสองกล่าวว่า ยาอัลลอฮ์ มันเป็นสถานที่ที่ชั่วช้าที่สุด อัลลอฮ์กล่าวว่า นั่นเป็นผลจากสิ่งที่พวกเจ้าได้กระทำมา ข้าไม่เคยอธรรมแก่ผู้ใด หลังจากนั้น อัลลอฮ์ได้สั่งให้เขาทั้งสองกลับไปยังนรกเช่นเดิม เมื่อทั้งสองคนได้ยินที่อัลลอฮ์สั่ง เขาทั้งคู่กลับตอบสนองต่อคำบัญชาของพระองค์ต่างกันอย่างสิ้นเชิง คนแรกรีบใส่โซ่ตรวนกลับไปบนเรือนร่างของเขา แล้วรีบวิ่งกลับไปในนรก แต่คนที่สองกลับไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่นิดเดียว อัลลอฮ์จึงเรียกคนแรกกลับมา แล้วถามว่า ทำไมเจ้าถึงรีบวิ่งกลับไปนรกยะฮันนัม ทั้งที่เจ้าบอกว่า มันเป็นสถานที่ที่ชั่วช้าที่สุด เขาตอบว่า โอ้อัลลอฮ์ในขณะที่บ่าวมีชีวิตอยู่บนโลกดุนยา บ่าวไม่เคยเชื่อฟัง หรือทำตามคำสั่งใช้ของพระองค์แม้แต่อย่างเดียว แต่บ่าวสำนึกได้ถึงความผิดบาป และผลลัพธ์จากการเป็นบ่าวที่ดื้อดึงต่อพระองค์ ดังนั้นเมื่อพระองค์สั่งให้บ่าวลงกลับไปในนรก บ่าวจึงรีบวิ่งกลับไปในที่ต่ำช้านั่น เพราะอย่างน้อยบ่าวได้มีโอกาสสักครั้ง ในการรีบรุดทำตามคำสั่งใช้ของพระองค์ อัลลอฮ์จึงเมตตาเขาด้วยการยกโทษให้เขาทั้งหมด และให้เขาได้เข้าสวรรค์ จากนั้นอัลลอฮ์ถามคนที่สองว่า เหตุใดเจ้าจึงไม่กลับไปนรกยะฮันนัมตามที่ข้าสั่ง เขาตอบพระองค์ว่า ยาอัลลอฮ์พระองค์เมตตาบ่าวอย่างเหลือล้นที่นำบ่าวออกมาจากนรก บ่าวไม่คิดว่าอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตากรุณาปานีจะส่งบ่าวให้กลับไปทรมานที่นั่นอีก อัลลอฮ์จึงให้อภัยบาปทุกอย่างของเขา และให้เขาได้เข้าสวรรค์ไปอีกคน ซุบฮานัลลอฮ์ พระองค์เป็นผู้ทรงเมตตาที่สุดของผู้เมตตา และหะดีษที่สองที่แสดงให้เห็นถึงความเมตตาอย่างใหญ่หลวงของอัลลอฮ์ที่มีต่อบ่าวของพระองค์ ในขณะที่บุคคลหนึ่งถูกนำความดีและความชั่วขึ้นตาชั่ง ปรากฏว่าความชั่วของเขามีน้ำหนักมากกว่าความดี แต่เขากลับได้ยินประกาศว่า เขาได้เข้าสวรรค์เพราะอามานของเขา เขาสงสัยว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เขาจึงถามอัลลอฮ์ว่า อามานอะไรหรือพระองค์ในเมื่อความชั่วของบ่าวมีน้ำหนักมากกว่าความดี อัลลอฮ์จึงตอบว่า จำได้ไหม บนโลกดุนยา มีคืนหนึ่งที่เจ้านอนไม่หลับ กระสับกระส่าย กลิ้งตัวไปมาอยู่บนเตียง แล้วเจ้าก็รำลึกถึงข้า เจ้ากล่าวว่า อัลลอฮ์ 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 เช่นนี้จนเผลอหลับไป และเจ้าเองยังลืมคืนนั้นไปแล้ว แต่ข้าอัลลอฮ์ไม่เคยหลงลืม หรือง่วงซึม ข้าจำคืนนั้นได้ดี นี่แหละ ความดีนี้ที่ทำให้เจ้าได้ขึ้นสวรรค์ เรามีอัลลอฮ์ที่เมตตาปราณีแก่เราที่สุด แต่เมื่อไหร่เล่าที่เราจะตื่นจากความลุ่มหลงของดุนยา และพยายามปรับวิถีชีวิตตามแนวทางอิสลาม แนวทางของพระผู้เป็นเจ้าที่เมตตามนุษย์ สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่แทบจะไม่มีความสำคัญอะไรเลย เมื่อเทียบกับระบบจักรวาลและกาแล็กซีที่ยิ่งใหญ่